ในยามที่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายสิ้นลง โลกทั้งใบก็เงียบกริบ ร่างที่เคลื่อนไหวมาตลอดชีวิต บัดนี้นอนนิ่งไร้เสียงหัวใจ ญาติพี่น้องรายล้อมอยู่รอบเตียง บ้างกุมมือร่ำไห้ บ้างเรียกชื่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เสียงเหล่านั้นกลับเบาลงเรื่อยๆสำหรับผู้ที่จากไป คล้ายเสียงอยู่ห่างออกไปเป็นร้อยลี้ จิตใจกลับว่างเบาเหมือนกายไร้น้ำหนัก เขามองเห็นตนเองนอนอยู่ตรงหน้า แต่ไม่อาจควบคุมหรือขยับร่างนั้นได้อีก ความรู้สึกประหลาดยากบรรยายพัดเข้ามา บางขณะยังอยากยกมือแตะบ่าลูกหลานที่ร้องไห้ แต่เมื่อเหยียดแขนออกไปกลับทะลุผ่านเหมือนไม่มีตัวตน ความจริงค่อยๆกระจ่างว่า ชีวิตได้สิ้นสุดแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือดวงจิตที่ยังตื่นรู้ ยามนั้นความผูกพันและห่วงหาอาลัยรุนแรงนัก บางครั้งเสียงในใจกูร้องอยากกลับคืนสู่ร่าง อยากพูดปลอบญาติให้หยุดร้อง แต่ทุกสิ่งกลับไร้ค่า เหมือนถูกตัดขาดจากโลกวัตถุ ไม่นานนัก สายหมอกสีขาวโพลนก็ปรากฏขึ้นรอบกาย คล้ายม่านหมอกเคลื่อนเข้ามาปกคลุมทุกทิศทางท่ามกลางความพร่ามัวนั้น เห็นทางยาวเหมือนอุโมงค์ทอดไกล ปลายทางส่องแสงเรืองรองบางเบา เสียงแว่วไกลๆคล้ายกระซิบเรียกให้ก้าวไปข้างหน้า แต่ข้างหลังยังมีร่างเดิมและคนรักที่กำลังร่ำไห้ ลังเลใจจึงเกิดขึ้นอย่างรุนแรง ระหว่างการก้าวเดินสู่ความว่างเปล่าที่ไม่รู้จัก หรือหันหลังกลับไปหาสิ่งที่ผูกพัน ทุกวิญญาณต้องพบกับประตูแรกนี้ มันคือด่านทดสอบแห่งใจ ใครที่ยังห่วงหาอาลัยหนักหน่วง มักวนเวียนอยู่ใกล้เรือนเก่า รอวันให้ความรักและการยึดติดค่อยๆคคลายลง แต่ผู้ใดที่กล้าวาง ปล่อยวางความผูกพันได้ จะเห็นเส้นทางเบื้องหน้าแจ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ แสงที่ปลายอุโมงค์จะค่อยๆเร่งเร้าให้ก้าวเดินต่อไป ดังนั้น ยามสิ้นลมไม่ใช่จุดจบของการเดินทาง หากแต่เป็นก้าวแรกของการเปิดประตูสู่โลกอีกภพหนึ่ง โลกที่เต็มไปด้วยผลแห่งการกระทำที่ตนเคยสร้างไว้ในชาตินี้ ทุกการกระทำกำลังรอชำระบัญชีอยู่เบื้องหน้า เมื่อวิญญาณตัดสินใจจะก้าวออกจากความผูกพันเบื้องหลังแล้ว ความมืดและหมอกขาวก็โอบล้อมจนไม่เหลือเงาคนที่รัก เสียงร่ำไห้แผ่วหายราวกับไม่เคยมีอยู่ สิ่งที่ปรากฏแทนคืออุโมงค์ยาวทอดลึกไปเบื้องหน้า ผนังอุโมงค์คล้ายจะทำจากหมอกขาวและเงาดำสลับกัน เหมือนมีมือหรือเงาคนพยายามเอื้อมออกมาจากด้านใน บางครั้งมีเสียงคร่ำครวญเบาๆดังสะท้อนกลับมา ทำให้ผู้เดินทางขนลุกสั่นหวั่นใจ ก้าวแรกที่ย่างไป ความรู้สึกเหมือนตัวเบาหวิว แต่กลับหนักอึ้งในใจ ทุกย่างก้าวเป็นดั่งการละทิ้งสิ่งที่เคยเป็น เมื่อเดินลึกเข้าไป อากาศหนาวเย็นจับขั้วหัวใจ บางครั้งมีลมพัดวูบคล้ายเสียงกระซิบว่า อย่าหยุด อย่าหันกลับ ความวังเวงทำให้ดวงจิตสั่นคลอน แต่แรงดึงดูดจากแสงที่ปลายอุโมงค์ยังคงรั้งไว้ไม่ให้หยุดเดิน ไม่นานนัก เบื้องหน้าก็ปรากฏเงาร่างสูงใหญ่ นุ่งขาวห่มดำ มือถือคทาเหล็ก ปีกดำแผ่กว้างออกไป ร่างนั้นคือผู้ชี้ทางหรือที่ผู้คนรู้จักกันในนามยมทูต ใบหน้าเข้มขรึม ไร้รอยยิ้ม แต่แววตาเต็มไปด้วยอำนาจ ยมทูตไม่ได้มีหน้าที่ทำร้าย หากแต่เป็นผู้คอยนำวิญญาณไปสู่สถานที่ที่เหมาะกับผลกรรมของตน เจ้ามาแล้ว เสียงทุ้มต่ำกังวานดังก้องในอุโมงค์ ตั้งแต่บัดนี้เส้นทางแห่งกรรมจะถูกเปิดเผยต่อหน้า เจ้าอย่าได้หวาดกลัวไป สิ่งที่ทำไว้ในโลกมนุษย์ คือกุญแจที่จะพาเจ้าไปสู่ภพใหม่ คำพูดนั้นทำให้วิญญาณสั่นสะท้าน ภาพในอดีตเริ่มฉายขึ้นตรงหน้า เห็นทั้งความดีที่เคยทำและความผิดที่เคยก่อ ทุกภาพคมชัดเจนจนไม่มีทางปฏิเสธได้ ยมทูตเพียงยกมือ ภาพเหล่านั้นก็ลอยวนรอบตัวราวกับกำลังชั่งน้ำหนัก ผู้เดินทางรู้สึกว่าหัวใจตนเองกำลังถูกเปิดออก ความจริงที่ปิดบังมาตลอดชีวิตไม่อาจซ่อนอยู่ได้อีกต่อไป อุโมงค์ยาวยังคงทอดต่อ แต่ตอนนี้เส้นทางได้แปรเปลี่ยนเป็นสองสาย หนึ่งส่องสว่างอบอุ่น อีกหนึ่งมืดดำลึกไร้สิ้นสุด ยมทูตยื่นมือออกมา จงตามข้ามา แล้วเจ้าจะรู้ว่า โลกหลังความตายนั้นมิใช่ที่ว่างเปล่า แต่เป็นแดนที่กรรมของเจ้าได้เตรียมไว้แล้ว ทันทีที่ก้าวพ้นปลายอุโมงค์ ความรู้สึกหนักอึ้งประหนึ่งภูเขาทับถมก็โถมเข้ามา สายหมอกขาวค่อยๆสลาย กลายเป็นท้องฟ้ามืดครึ้มไร้ดวงอาทิตย์ พื้นดินสีหม่นทอดยาวไปเบื้องหน้า และกลางลานกว้าง ปรากฏศาลแห่งกรรม ตระหง่านโอฬาร เสาหินสีดำสูงเสียดฟ้า ประตูใหญ่ประดับด้วยอักขระลี้ลับที่ส่องแสงวาบทุกครั้งที่วิญญาณก้าวเข้าใกล้ เมื่อก้าวเข้าสู่ศาล ความเงียบงันก็ถูกทำลายด้วยเสียงกลองทุ้มหนักสามครั้ง ตุ่ม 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 เหมือนสถานสะเทือนถึงแก่นดวงจิต เบื้องบนบัลลังก์สูงมีผู้ตัดสินอยู่ คือพระยายมบาล ใบหน้าสีคล้ำเข้ม ดวงตาเปล่งประกายดุจเปลวไฟ มงกุฎสูง ประดับอัญมณีดำทั้งสิบหกน่าน กายสูงใหญ่จนเงาทาบทั้งห้อง รัศมีแห่งอำนาจทำให้วิญญาณต้องก้มศีรษะลงโดยไม่รู้ตัว ข้างกายพระยายมบาล มีเสมียนแห่งกรรม รูปกายเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ คอยเปิดสมุดบัญชีที่หนาเท่าภูเขา ทุกหน้าล้วนบันทึกการกระทำของวิญญาณนั้น ตั้งแต่ลืมตาแรกจนถึงลมหายใจสุดท้าย แม้ความลับเล็กน้อยที่สุดก็ไม่พ้นสายตา ขณะนั้น ภาพเหตุการณ์มากมายเริ่มปรากฏรอบห้อง การช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ยาก การลักเล็กขโมยน้อย การโกหก การบำเพ็ญกุศล การโกรธเกลียด ทุกอย่างชัดเจนดุจฉายหนังที่ไม่มีวันปิดกั้น เสียงพระยายมบาลก้องกังวาน มนุษย์ผู้หนึ่งไม่อาจหนีพ้นเงากรรมของตน เจ้าคือผลรวมของการกระทำทั้งปวง ไม่ว่าความดีจะเล็กน้อยเพียงใด ไม่ว่าความชั่วจะซ่อนลึกเพียงไหน ล้วนถูกรวบรวมอยู่ตรงนี้แล้ว ในขณะนั้น ความรู้สึกอับอายและหวาดกลัว ถาโถมเข้าสู่ดวงจิต วิญญาณเห็นภาพตนเองเคยโกรธใส่พ่อแม่ เคยปล่อยให้เพื่อนเดือดร้อนโดยไม่ช่วย เคยทำดีเพียงเพื่อตัวเอง ทุกสิ่งปรากฏจนไม่อาจหลีกหนีได้ ขณะเดียวกัน ภาพการทำบุญ การแผ่เมตตา การช่วยเหลือผู้ยากไร้ก็ฉายขึ้นเช่นกัน ราวกับตาชั่งขนาดยักษ์ที่กำลังถ่วงน้ำหนักสองข้าง เมื่อสุมภาพทั้งหมดดับวูบ เสียงกลองดังขึ้นอีกครั้ง พระยายมบาลเอื้อมไม้เท้าขนาดใหญ่กระแทกลงพื้น ศาลทั้งศาลสั่นสะเทือน แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอย่างเฉียบขาด เส้นทางแห่งเจ้าจะถูกเปิดแล้ว หากบุญมากเจ้าจะเดินสู่แดนสว่าง หากบาปหนักเจ้าจะร่วงลงสู่แดนทุกข์ หากยังไม่ถึงเวลาเจ้าจะถูกส่งไปแดนรอวิญญาณ รอญาติพี่น้องอุทิศส่วนกุศลมาเสริมกำลัง ทันใดนั้น เบื้องหน้าก็ปรากฏเส้นทางสามสาย หนึ่ง สว่างไสวราวท้องฟ้าเช้า หนึ่ง มืดดำคลุ้งไฟร้อน และอีกหนึ่งคือทุ่งกว้างว่างเปล่าเงียบสงัด ทุกสายต่างสั่นไหวเหมือนเชื้อเชิญให้เลือก แต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่วิญญาณจะเลือก หากเป็นผลกรรมที่ดึงดูดให้ก้าวเดินไปเอง เสียงกลองแห่งศาลกรรมดังสะท้อนอีกครั้ง ตุ่ม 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 คราวนี้แผ่นดินใต้ฝ่าเท้าของวิญญาณแตกออกเป็นร่องลึก พลังมหาศาลราวแรงดึงดูดจากห้วงเหวเบื้องล่างฉุดร่างเขาลงไปทันที ต่อให้ดิ้นรนก็ไม่อาจขัดขืนได้ สายหมอกขาวกลายเป็นควันดำหนาทึบ กลิ่นคาวเลือดและกำมะถันตีเข้ามาจนแทบขาดใจ เสียงกรีดร้องของนับพันวิญญาณดังแว่วขึ้นรอบด้าน เบื้องหน้าคือประตูเหล็กสูงเทียมฟ้า ถูกพันรอบด้วยห่วงโซ่ไฟเพลิง เมื่อเปิดออก เปลวไฟพวยพุ่งพร้อมเสียงคำรามของสัตว์ประหลาด ร่างสูงดำทะมึน หัวเป็นควาย ตาแดงก่ำ ถือหอกยาวตวัดไปรอบๆ พวกนั้นคือ นายนิรยาบาล ผู้ทำหน้าที่ลงทัณฑ์วิญญาณตามโทษแห่งกรรม ทันทีที่ก้าวเข้าไป ความมืดหนาวสลับไฟร้อนผะเผาโถมเข้ามา สายน้ำเดือดพล่านไหลเป็นฐานเลือด สะพานเหล็กข้ามผ่านเต็มไปด้วยวิญญาณนับร้อยที่ถูกตีตรวน ถูกบังคับให้เดินไปยังหลุมเวียนแห่งโทษต่างๆ บ้างถูกโยนลงกระทะทองแดง บ้างถูกปีศาจลากไปฉีกแขนขา บ้างต้องปีนภูเขามีดคมกริบ เลียดสาดกระเซ็นก้องกังวาน เสียงร้องโหยหวนดังก้องจนสั่นหัวใจ วิญญาณผู้ถูกส่งมาที่นี่มิได้ถูกตัดสินด้วยความโหดร้ายของผู้คุม แต่ถูกผลักดันด้วยแรงกรรมของตนเอง ยามที่เคยโกหก ล่อลวง ทำร้ายผู้อื่น ภาพเหล่านั้นย้อนกลับมาเป็นโทษทัณฑ์ตรงหน้า ทุกก้าวที่ย่าง ล้วนเจ็บปวดราวกับกายเนื้อยังคงอยู่ บางวิญญาณพยายามร้องขอความเมตตา แต่เสียงเหล่านั้นกลับจมหายไปในความเวิ้งว้างแห่งความทุกข์ ไม่มีผู้ใดได้ยิน เว้นแต่เหล่าญาติในโลกมนุษย์ที่อาจทำบุญอุทิศไปให้ ทว่าก็เป็นเพียงแสงไฟเล็กๆที่ลอยผ่านเป็นครั้งคราว คล้ายหยดน้ำในทะเลเพลิง ขณะนั้นเอง ผู้ชี้ทางปรากฏขึ้นอีกครั้งในเงามืด เขาไม่ได้ช่วยเหลือ หากแต่เพียงเอ่ยด้วยเสียงทุ้มต่ำว่า นี่คือผลแห่งการกระทำของเจ้า ไม่มีใครลงโทษเจ้า นอกจากตัวเจ้าเองที่เคยก่อเอาไว้เอง คำพูดนั้นเหมือนหอกทิ่มแทงใจ วิญญาณจึงเข้าใจว่าทุกความชั่วที่ทำไม่ได้หายไปไหน แต่กลับเป็นเงาตามตัว พาเขามาถึงแดนนรกอบายนี้ โดยไม่ต้องการคำพิพากษาใด ๆ เพิ่มเติม หลังจากที่ศาลแห่งกรรมตัดสินเสร็จสิ้น มิใช่วิญญาณทุกดวงจะถูกฉุดลงสู่ความมืด หากแต่บางดวงถูกห่อหุ้มด้วยรัศมีสว่าง แสงนั้นอบอุ่นดุจแสงอรุณยามเช้า อุโมงค์แห่งหมอกดำที่เคยผ่านกลับค่อยๆเลือนหาย แทนที่ด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจีสุดสายตา ลมพัดอ่อนๆ นำกลิ่นดอกไม้หอมประหลาดที่ไม่เคยพบในโลกมนุษย์ ฟ้าสว่างเรืองรองไร้เมฆหมอก คล้ายเวลาในที่นี้หยุดนิ่งชั่วกาล เบื้องหน้าเป็นแม่น้ำใสสะอาด สายน้ำเปล่งประกายระยิบระยับดังแก้วผลึก บนฝั่งมีศาลาแก้วสูงเสียดฟ้า หลังคาประดับด้วยอัญมณีทุกสี ส่องสะท้อนจนเกิดแสงรุ้ง ผู้ที่เดินทางถึงที่นี่มิได้เดินเพียงลำพัง หากมีเหล่าเทพยดาหน้าตายิ้มแย้มอ่อนโยนออกมาต้อนรับ เสียงดนตรีขับขานเบาๆ กังวานคล้ายสายพิณและระฆังใสๆดังสอดประสาน วิญญาณที่ได้ก้าวเข้าสู่แดนสุขาวดี รู้สึกได้ทันทีว่า ความหนักอึ้งในใจหายไปสิ้น ความทุกข์ ความกลัว ความอาลัย ล้วนละลายหาย เหลือไว้แต่ความสงบเย็นลึกซึ้ง ราวกับหัวใจได้รับการชำระล้าง สายน้ำใสนั้นเมื่อก้าวลงไปสัมผัสก็อบอุ่นอ่อนโยน ปัดเป่าความเศร้าหมองทั้งหมดที่ติดมาจากโลกมนุษย์ ในทุ่งดอกไม้กว้างใหญ่ วิญญาณมากมายต่างนั่งเจริญภาวนา แสงสว่างห้อมล้อมโผกเขาดุจเปลวเทียนที่ไม่เคยดับ วิญญาณเหล่านี้คือผู้ที่สร้างความดีไว้มากในโลกมนุษย์ ทั้งการช่วยเหลือ การให้อภัย การเจริญเมตตา แม้เพียงเล็กน้อยแต่เมื่อรวมเป็นสายทาน ก็กลายเป็นพลังดึงพวกเขามาที่นี่ เสียงจากผู้ชี้ทางเอ่ยขึ้นอย่างอ่อนโยนในแดนสว่างนี้ว่า สุขาวดีมิใช่รางวัล หากแต่คือผลลัพธ์แห่งความดีที่เจ้าได้ปลูกฝังไว้ ดวงจิตที่อบอุ่นด้วยเมตตาย่อมเบิกบานอยู่ณที่นี้ จนกว่าจะถึงกาลแห่งการเวียนเกิดใหม่ เมื่อหันมองไปไกลออกไป จะเห็นภูเขาแก้วสว่างวาบ สวนดอกไม้ไม่มีวันโรย และแสงทองที่ไม่เคยลับฟ้า วิญญาณทุกดวงต่างยิ้มอิ่มเอมเหมือนพบบ้านแท้จริงของตน ไม่ใช่วิญญาณทุกดวงจะได้ไปสู่แดนสว่าง หรือถูกฉุดลงสู่นรกอบายในทันที บางดวงกลับถูกพัดพาไปยังแดนรอวิญญาณ พบกึ่งกลางที่ทั้งวังเวงและสงบนิ่งปนกันไป ผืนดินที่นี่คือ ทุ่งกว้างเวิ้งว้างสุดสายตา คล้ายทุ่งร้างไร้สีสัน หญ้าแห้งเหลืองกรอบ ลมพัดเย็นเยียบจนใจสั่น ขอบฟ้ามืดหม่น คล้ายยามใกล้ฝนตก แต่ไม่เคยโปรยหยดใดลงมา วิญญาณที่มาถึงต่างล่องลอยอย่างไร้เป้าหมาย บางดวงนั่งนิ่งเฝ้ามองเส้นขอบฟ้า บางดวงเดินวนเวียนราวกับหาทางออก แต่ไม่พบเส้นทางใด เบื้องหน้ามีเพียงหมอกหนาทึบที่บดบังทุกทิศ ไม่มีแสงสว่างอบอุ่น ดังแดนสุขาวดี และไม่มีเปลวไฟน่าสะพรึงกลัวดังแดนนรกอบาย ที่นี่คือความเงียบเชียบปกคลุมทุกอย่าง แต่ท่ามกลางความเงียบงันนั้น บางครั้งก็มีแสงเล็กๆลอยมา คล้ายเปลวไฟสีทองอ่อนโยน ส่องความอบอุ่นแก่ดวงจิตที่หนาวเหน็บ แสงเหล่านั้นคือ บุญกุศลที่ญาติพี่น้องทำอุทิศส่งมาให้ บางวิญญาณที่อ่อนล้าเมื่อได้สัมผัสก็กลับมีกำลังใจ ดวงจิตสดใสขึ้น ราวกับได้ดื่มน้ำเย็นในทะเลทราย ทว่าแสงนี้ไม่ได้มาหาทุกคน หากแต่ปรากฏเฉพาะผู้ที่มีญาติทำบุญระลึกถึงเท่านั้น วิญญาณมากมายจึงนั่งเศร้ารอด้วยความหวัง มีดวงจิตร่ำไห้เมื่อเห็นแสงผ่านไปยังผู้อื่น แต่ไม่ถึงตน ราวกับได้ตระหนักว่าญาติในโลกมนุษย์มิได้ระลึกถึงแล้ว ความเศร้าหมองกลายเป็นพันธนาการทำให้พวกเขาจมอยู่ในทุ่งร้างแห่งนี้เป็นเวลานาน ผู้ชี้ทางเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเรียบเย็น แดนรอวิญญาณคือที่พักชั่วคราวของผู้ที่ยังไม่หนักไปด้านใด ทั้งบุญและบาปยังคงเสมอกัน รอการส่งเสริมจากญาติ หรือรอจนกระทั่งกาลแห่งกรรมตัดสินอีกครั้ง หากญาติอุทิศบุญบ่อยครั้ง เจ้าจะมีแรงเดินสู่แดนสว่าง หากไร้การนึกถึง เจ้าก็จะค่อยๆจางหายไปเหมือนคน เมื่อได้ฟังเช่นนั้น วิญญาณที่ยังมีสติย่อมตระหนักทันทีว่า แม้ชีวิตในโลกจะจบสิ้นไปแล้ว แต่สายสัมพันธ์แห่งความกตัญญูและการทำบุญอุทิศยังคงมีพลังจริงแท้ และสิ่งนั้นสามารถเปลี่ยนเส้นทางหลังความตายได้ เวลาสำหรับวิญญาณในแดนรออาจยาวนานจนไม่อาจนับได้ บางดวงนั่งคอยเพียงชั่วครู่ แต่บางดวงต้องเฝ้ารอเป็นร้อยปีตามเวลามนุษย์ ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับแรงแห่งกรรมและบุญที่ได้รับจากญาติพี่น้องในโลก เมื่อถึงจังหวะที่สมดุล บุญและบาปที่สะสมจะกลายเป็นแรงผลักดัน เปิดเส้นทางใหม่ให้ดวงจิตออกเดินทางอีกครั้ง เบื้องหน้าวิญญาณจะเห็นกระแสธารแห่งการเกิดคล้ายแม่น้ำกว้างใหญ่ สายน้ำมิใช่น้ำใส แต่คือกระแสแห่งพลังกรรมที่หมุนวนรุนแรง บางช่วงสว่างไสวเหมือนทองคำ บางช่วงกลับมืดดำเหมือนเหวลึก กระแสน้ำนี้จะพัดพาวิญญาณเข้าสู่วัฏจักรแห่งชีวิตใหม่ อันเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสว่าสังสารวัฏ เมื่อย่างเข้าใกล้สายน้ำจะปรากฏดวงแสงแห่งคัน คล้ายดวงประทีปนับไม่ถ้วน ลอยเวียนอยู่เหนือน้ำ แต่ละดวงคือต้นทางแห่งการเกิดใหม่ในโลกมนุษย์ หรือในภพภูมิอื่น บางดวงส่องแสงอุ่นนุ่ม เป็นสัญญาณแห่งครอบครัวที่เปี่ยมด้วยศีลธรรม บางดวงมืดมน คล้ายเส้นทางสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความลำบากหรือชะตากรรมโหดร้าย วิญญาณมิอาจเลือกเองตามใจ แต่แรงกรรมจะดึงดูดให้เข้าไปสู่ครรภ์ที่เหมาะสมกับผลการกระทำที่สั่งสมมา เมื่อพลังบุญมากก็ถูกดึงเข้าสู่ครอบครัวที่พร้อมจะให้โอกาสและความเมตตา แต่หากบาปหนาหนัก วิญญาณอาจถูกดูดไปสู่ดวงแสงมืดมนที่นำไปสู่ชีวิตแห่งความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขณะนั้นผู้ชี้ทางปรากฏขึ้นริมฝั่งอีกครั้ง เอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น การเวียนเกิดมิใช่ของเล่น ทุกดวงจิตที่ยังมีกิเลสย่อมต้องเดินทางนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าจะได้เรียนรู้ ปล่อยวาง และหลุดพ้นจากวัฏฏะ หากเจ้าปรารถนาความสุขแท้ อย่าลืมสั่งสมความดี แม้เพียงเล็กน้อย เพราะมันจะเป็นแสงนำทางยามเจ้าต้องกลับมาอีกครั้ง เมื่อสิ้นคำ วิญญาณก็ถูกกระแสน้ำมหาศาลโอบรัด ร่วงลงสู่ห้วงสายน้ำแห่งการเกิด เสียงคร่ำครวญ เสียงหัวเราะ เสียงร้องทารก และเสียงระฆังศักดิ์สิทธิ์ดังก้องสลับกัน ก่อนที่ทุกสิ่งจะดับวูบไป เหลือเพียงความว่างเงียบงัน และการเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครา แสงสว่างจากสายน้ำแห่งการเกิดค่อยๆมืดลง ดวงจิตถูกโอบห่อด้วยความมืดอุ่นชื้น คล้ายถูกกักอยู่ในถ้ำเล็กแคบ เสียงเต้น ตึก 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 ดังสม่ำเสมออยู่รอบกาย เสียงนั้นคือหัวใจของมารดา โลกใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว ดวงวิญญาณได้สถิตในครรภ์มนุษย์ ในภาวะแห่งการก่อกำเนิดนั้น จิตไม่อาจจดจำเรื่องราวเก่าชัดเจน แต่ความรู้สึกบางอย่างยังแฝงอยู่ลึกๆ บางดวงมีความสงบเย็น เกิดมาในครอบครัวที่โอบอุ้มด้วยความรัก บางดวงกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว สัญญาณแห่งความทุกข์ที่รออยู่เบื้องหน้าได้ปรากฏตั้งแต่ยังไม่ทันลืมตา โลกมนุษย์จึงเปรียบเหมือนสนามสอบครั้งใหม่ ที่ผลแห่งกรรมเก่าจะมาผูกพันให้ต้องเรียนรู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเวลาล่วงผ่าน ทารกถูกคลอดออกมาสู่โลก เสียงร้องแรกเปล่งก้องกลางห้องคลอด คล้ายเป็นสัญญาณบอกว่า การเดินทางจากโลกหลังความตายมาสู่โลกมนุษย์ได้เสร็จสิ้นแล้ว ลมหายใจครั้งแรก คือเส้นแบ่งระหว่างความตายเก่าและชีวิตใหม่ ดวงจิตที่เคยเร่ร่อนในแดนรอ วิญญาณที่เคยชิมรสทุกข์ในอบาย หรือแม้แต่ผู้ที่เคยอิ่มสุขในสุขาวดี ล้วนต้องกลับมาเรียนรู้ในร่างอันเปราะบางนี้อีกครั้ง ชะตากรรมของชีวิตใหม่นั้นมิใช่ความบังเอิญ หากเป็นเส้นด้ายที่ทอด้วยผลแห่งการกระทำจากชาติก่อน เด็กบางคนเกิดมาในบ้านมั่งคั่ง ได้รับการศึกษา โอบอุ้มด้วยความเมตตา บางคนเกิดมาในครอบครัวยากไร้ ต้องเผชิญความลำบากตั้งแต่แรกเริ่ม บางคนร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง บางคนกลับพิกลพิการ สิ่งเหล่านี้ล้วนคือภาพสะท้อนของกรรมที่นำพามาสู่ชีวิตใหม่ กระนั้นชีวิตทุกชีวิตก็ยังเป็นโอกาส แม้จะยากลำบากเพียงใด มนุษย์ยังมีสิทธิ์สร้างบุญใหม่ เปลี่ยนเส้นทางของตนเองในอนาคตได้ หากรู้จักทำความดี แผ่เมตตา และไม่ประมาทในทุกลมหายใจ เสียงผู้ชี้ทางแว่วมาในห้วงจิตสุดท้าย ก่อนการจดจำจะถูกปิดสนิทว่า เจ้าจงใช้โอกาสแห่งชีวิตนี้อย่างมีค่าเถิด หากยังประมาท เจ้าก็จะกลับมาเวียนว่ายในสายน้ำแห่งการเกิดอีกครั้งไม่รู้จบ เมื่อทารกค่อยๆเติบโตผ่านวัยเยาว์ชีวิตที่ดำเนินอยู่ก็เริ่มเผยร่องรอยของกรรมเก่าที่ติดตามมาจากโลกก่อน บางครั้งเป็นเพียงเงาเลือนรางที่สังเกตได้ยาก แต่บางครั้งก็เด่นชัดดุจรอยแผลที่ไม่มีวันลบเลือน เด็กบางคนแม้จะเกิดมาในครอบครัวร่ำรวย กลับเจ็บไข้บ่อย ไม่ทันได้เสวยสุขสมบูรณ์ดังที่เห็นภายนอก พ่อแม่พาไปหาหมอมากเพียงใด โรคภัยก็ยังกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนมีหนี้กรรมติดตามอยู่ ขณะที่เด็กอีกคนหนึ่ง แม้จะเกิดในบ้านยากจน แต่กลับมีดวงตาสดใส ปัญญาแหลมคม ราวกับเคยสั่งสมบุญด้านปัญญามาในชาติก่อน บางชีวิตต้องเผชิญการสูญเสียตั้งแต่วัยเยาว์ สูญเสียพ่อแม่ ถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง กรรมเก่าที่เคยพรากผู้อื่นจึงย้อนคืนมาเป็นบทเรียนให้ลิ้มรสความเจ็บปวด ขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสให้เขาเรียนรู้ความเข้มแข็งและการพึ่งพาตนเอง ไม่เพียงแต่เหตุการณ์ภายนอกเท่านั้น กรรมเก่ายังแฝงอยู่ในนิสัยใจคอ บางคนเกิดมาพร้อมความกรุณาอ่อนโยน รู้จักเมตตาตั้งแต่ยังเล็ก ขณะที่อีกคนเต็มไปด้วยโทสะ ขี้โมโหง่าย ราวกับจิตนั้นเคยถูกหล่อหลอมมาจากการกระทำเดิมๆเมื่อชาติปางก่อน มีบางกรณีที่เด่นชัดยิ่ง คือ เด็กบางคนพูดจาแปลกประหลาด เหมือนเคยผ่านโลกมาก่อน หรือจดจำเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตนี้ได้ ผู้ใหญ่ในบ้านต่างตกตะลึงเมื่อฟัง เพราะรายละเอียดเหล่านั้นตรงกับเหตุการณ์ในอดีตจริงๆ คล้ายเป็นการรำลึกชาติที่โผล่ขึ้นมาโดยมิได้ตั้งใจ นี่คือหลักฐานว่า โลกหลังความตายและการเวียนเกิดมิใช่เรื่องเล่า หากแต่เป็นความจริงที่ยังคงสืบต่ออยู่ ผู้ชี้ทางเอ่ยขึ้นจากความเงียบงันของจิตวิญญาณว่า เงาของกรรมเก่าจะคอยเตือนใจมนุษย์ทุกผู้ ว่าทุกการกระทำไม่สูญหายไปไหน มันจะตามมาเป็นเงาทั้งเพื่อสั่งสอนและเพื่อชดใช้ สิ่งที่เจ้ากำลังเผชิญอยู่นี้มิใช่การลงโทษ หากแต่เป็นโอกาสให้เจ้าตื่นรู้และแก้ไข เมื่อกาลเวลาผ่านไปจากวัยเด็กสู่ผู้ใหญ่ ชีวิตมนุษย์ก็เริ่มเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งการสร้างกรรมใหม่อีกครั้ง ทุกการกระทำทุกคำพูด และแม้แต่ความคิดเล็กน้อย ก็กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงในดินแห่งสังสารวัฏรอวันงอกเงยเป็นผลลัพธ์ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นภพนี้หรือภพหน้า บางคนเติบโตขึ้นมาและเลือกเส้นทางแห่งความดีงาม พยายามขยันหมั่นเพียรทำมาหากินสุจริต ดูแลครอบครัว ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เขายังสั่งสมบุญกุศลเพิ่มเติมด้วยการทำทาน ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ และฝึกใจให้สงบด้วยศีลและภาวนา เส้นทางชีวิตเช่นนี้เปรียบเหมือนแสงเทียนที่ถูกจุดขึ้นในความมืด ยิ่งจุดมากเท่าไหร่ ความมืดก็ยิ่งถูกขับไล่มากเท่านั้น แต่ก็มีอีกหลายคนที่ปล่อยให้กิเลสครอบงำ ดื่มสุราเมายา เบียดเบียนสัตว์ เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ทำผิดศีลธรรมเพื่อผลประโยชน์เฉพาะหน้า ทุกครั้งที่ทำกงล้อแห่งกรรมก็หมุนเพิ่มขึ้นอย่างเงียบงัน เปรียบเหมือนหนี้สินที่กู้มาใช้เล่นๆ แต่ยิ่งกู้ก็ยิ่งพอกพูน วันหนึ่งก็ต้องถูกทวงคืน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ชีวิตมนุษย์ยังเต็มไปด้วยการเลือกเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่อาจประเมินค่าได้ เช่นการให้อภัยแทนการแก้แค้น การแบ่งปันแทนการหวงแหน การสงบระงับแทนการโกรธเกรี้ยว สิ่งเหล่านี้เหมือนการวางก้อนหินเล็กๆ บนเส้นทาง เมื่อเวลาผ่านไป มันกลายเป็นภูเขาที่จะกำหนดทิศทางของวิญญาณ ยามลมหายใจสุดท้ายสิ้นลงอีกครั้ง มีผู้รู้เคยกล่าวว่า มนุษย์เปรียบเสมือนผู้เดินทางถือสมุดเล่มใหม่ในมือ ทุกวันเรากำลังเขียนบันทึกหน้าใหม่ ด้วยการกระทำของเราเอง เมื่อถึงวันสุดท้าย สมุดเล่มนั้นจะถูกส่งไปยังศาลแห่งกรรมอีกครา และทุกตัวอักษรจะกลายเป็นหลักฐานตัดสินเส้นทางชีวิตหลังความตาย เสียงผู้ชี้ทางยังคงแว่วมาในห้วงลึกของจิตมนุษย์ว่า อย่าประมาทในทุกลมหายใจ ทุกการกระทำคือการเขียนอนาคตของเจ้าเอง หากวันนี้เจ้าสร้างกรรมดี วันข้างหน้าเจ้าจะไม่หวาดกลัว แต่หากเจ้าปล่อยกายใจไปกับความชั่ว ผลลัพธ์ย่อมรอคอยอยู่โดยไม่มีใครหลีกหนีได้
เรื่องเล่าของโลกหลังความตายยังคงดำเนินต่อไปไม่สิ้นสุด ทุกดวงวิญญาณล้วนมีเส้นทางของตนเอง บ้างได้ไปสู่แดนสุขาวดีอบอุ่น บ้างถูกฉุดลงสู่นรกอบายอันน่าสะพรึงกลัว บางดวงยังต้องเร่ร่อนรอคอยญาติอุทิศบุญกุศลไปถึง และบางวิญญาณก็เวียนกลับมาเกิดใหม่เพื่อชดใช้ หรือเรียนรู้บทเรียนของกรรม ในทุกตอนที่เราได้เล่ามา สิ่งที่ปรากฏมิใช่เพียงภาพลี้ลับน่าหวาดหวั่น หากแต่คือกระจกสะท้อนให้เราเข้าใจความจริงของชีวิต ว่าทุกการกระทำมิได้สูญหายไปไหนเลย แต่จะติดตามเราไปจนถึงลมหายใจสุดท้าย และยังสืบต่อไปถึงโลกหน้า ดังนั้น การได้ฟังเรื่องเล่านี้จึงมิใช่เพียงเพื่อความเพลิดเพลิน หากแต่เพื่อเตือนใจให้เราไม่ประมาทในทุกลมหายใจ ให้หมั่นทำความดี แผ่เมตตา และช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อสร้างทางสว่างสำหรับตนเองในภพหน้า ขณะเดียวกันยังเป็นแรงบันดาลใจให้เราระลึกถึงผู้ล่วงลับ ทำบุญอุทิศส่งต่อไปยังญาติและมิตรสหายที่จากไปแล้ว เพื่อให้พวกเขาพ้นจากความทุกข์และก้าวสู่ความสงบ หากคุณอยากร่วมเดินทางไปพร้อมกันในเรื่องเล่าที่เต็มไปด้วยความลี้ลับ อัศจรรย์ และคติธรรม ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ที่จะเปิดประตูสู่โลกหลังความตาย และเรื่องราวอีกมากมายที่รอคุณอยู่